สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ได้นำสูตรหน่วยล่างนะครับชน2สูตร เอามาฝากท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางต่อไปนะครับ เอาละครับ ตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ ทีนี้ เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่า หน่วยล่าง2สูตร วันนี้สูตรที่1คำนวณยังไงสูตรที่2คำนวณยังไงเรามา เริ่มคำนวณกันเลยนะครับ สูตรที่1นะครับ ใช้หลักหมื่น3ครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยล่าง4ครั้งแล้วก็บวก1คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้น ให้เอาผลลัพธ์มา บวก1แล้วก็บวก1นะครับหรือ เดินหน้าไป2 ก้าวนั่นเองนะครับ สูตรที่2นะครับ ใช้หลักหมื่นนะครับ1ครั้งบวกหลักพัน1ครั้ง บวก หลักร้อยหมุนครั้งที่3 2ครั้ง บวก หลักหน่วยหมุนครั้งที่3 1ครั้งแล้วก็บวก7คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้น ให้บวก1แล้วก็บวก1นะครับ เอามาดู การคำนวณกันเลยนะครับ5 3 15ได้5 1 4ได้4 5บวก4เป็น9 9บวก1ก็เป็น10ก็ได้0นะครับ0บวก1ได้1 1บวก1ก็ได้2นะครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับ5 8 8 2 6 4 1 4นะครับ5บวก8เป็น13 13บวก6เป็น19 19บวก4เป็น23 23บวก7ก็เป็น30นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ0นั่นเองนะครับ บวก1ก็ได้1 1บวก1ก็ได้2นะครับ ทั้ง2สูตรชนกันทั้ง3ตัวเลยนะครับ ชนกันทั้ง3ตัวนะครับ ต่อมานะครับ2ตัวล่างที่ออกก็คือ50นะครับ50หลักหน่วยก็คือ0ก็เข้าที่เลข0นะครับ งวดต่อมาสูตรที่1 4 3ได้2 0 4ได้0 2บวก1ก็ได้3นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3บวก1ได้4บวก1ก็ได้5นะครับ ต่อมาสูตรที่2 4 1ได้4 7 1ได้7 6 2ได้2 2 1ได้2นะครับ4บวก7เป็น11 11บวก2เป็น13 13บวก2เป็น15 15บวก7ก็เป็น22นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2บวก1ได้3บวก1ได้4นะครับ ทั้ง2สูตรชนกันที่ เลข3และก็เลข4นะครับ2ตัว ต่อมา2ตัวล่างที่ออกก็คือ5 4นะครับหลักหน่วยก็คือ4ก็เข้าที่เลข4นะครับ งวดต่อมานะครับ มาดูงวดต่อมาเลย1 3ได้3 4 4 16ได้6 3บวก6ก็เป็น9 9บวก1ก็เป็น10ก็ได้0นะครับ0บวก1ได้1 1บวก1ได้2นะครับต่อมาสูตรที่2 1 1ได้1 8 1ได้8 7 2ได้4 1 1ได้1 1บวก8เป็น9 9บวก4เป็น 13 13บวก1เป็น 14 14บวก7ก็เป็น 21นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1บวก1ได้2บวก1ก็ได้3นะครับ ทั้ง2สูตรชนกันที่ เลข1และก็เลข2นะครับ2ตัวต่อมา2ตัวล่างที่ออกก็คือ3 2นะครับหลักหน่วยก็คือ2งวดต่อมานะครับ 5 3ได้5 2 4ได้8 5บวก8เป็น13 13บวก1ก็เป็น14นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ4บวก1ได้5บวก1ก็ได้6นะครับ ต่อมาสูตรที่2 5 1ได้5 7 1ได้7 4 2ได้8 7 1ได้7 5บวก7เป็น12 12บวก8เป็น20 20บวก7เป็น27 27บวก7ก็เป็น34นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ4บวก1ได้5บวก1ก็ได้6นะครับ ทั้ง2สูตรชนกันที่ เลข4เลข5และก็เลข6ทั้ง3ตัวเลยนะครับ ต่อมา2ตัวล่างที่ออกก็คือ3 6นะครับหลัก10หลักหน่วยก็คือ6นะครับ ก็เข้าที่เลข6งวดต่อมา6 3ได้8 6 4ได้4 8บวก4เป็น12 12บวก1เป็น13นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3บวก1ได้4 4บวก1ก็ได้5ต่อมาสูตรที่2 6 1 6 9 1 9 1 2ได้2 0 1ได้0 6บวก9เป็น15 15บวก2เป็น17 17บวก7เป็น24นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ4บวก1ได้5 5บวก1ได้6นะครับ ทั้ง2สูตรชนกันที่ เลข4และก็เลข5นะครับ2ตัว ต่อมา 2 ตัวล่างที่ออกก็คือ 8 5 นะครับ หลักหน่วยก็คือ 5 ก็เข้าที่เลข 5 นะครับ งวดต่อมานะครับ ซึ่งเป็นงวดประจำวันที่ 10วันที่ 2 ขออภัยนะครับ วันที่ 2 วันที่ 2 เดือนพฤษภาคม 68 นะครับ สูตรที่ 1 6 3 ได้ 8 5 4 ได้ 0 8 บวก 0 ได้ 8 8 บวก 1 ก็ได้ 9 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 9 9 บวก 1 ได้ 0 0 บวก 1 ก็ได้ 1 นะครับ ต่อมาสูตรที่ 2 6 1 6 6 1 6 4 2 8 4 1 4 6 บวก 6 เป็น 12 12 บวก 8 เป็น 20 20 บวก 4 เป็น 24 24 บวก 7 เป็น 31 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 1 บวก 1 ได้ 2 บวก 1 ก็ได้ 3 นะครับ ทั้งสองสูตรชนกันตัวไหนครับ เห็นหรือยังครับ ชนกันตัวเดียวนะครับ ก็คือที่เลข 1 นะครับ ชนตัวเดียว งวดนี้ชนตัวเดียวนะครับ ก็คือ 1 นี่คือหลักหน่วยล่าง 2 สูตรนะครับ ชนกัน ก็ชนที่เลข 1 ตัวเดียวนะครับสำหรับงวดนี้ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ 1 ตัวนี้ ตรงใจท่านผู้ชมหรือไม่ก็พิจารณาดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ